เอาละครับผมทุกคนครับก็ขอกราบสวัสดีคนดูทุกคนนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของไต้อ๋อง เอฟ เอฟ นะครับผม วันนี้ Free Fire อัปเดตใหม่ อัปเดตตั้งแต่เมื่อวานแล้วแหละ แต่ผมกำลังได้เข้าวันนี้ไง วันนี้วันที่เท่าไหร่วะ <laughs> วันนี้วันที่ สิบห้า นะครับผมเป็นวันพฤหัสวันที่ สิบห้า เดือนเมษายน ตอนนี้ก็เวลา สิบห้านาฬิกาสองนาทีละ กำลังกำลังเข้าเกม งานเยอะจัง แล้ววันนี้ก็คือ Free Fire อัปเดตใหม่เมื่อวานนี้เนาะ เราก็จะมาดูกันว่า มีอะไรอัปเดตใหม่กันบ้างนะครับพร้อม เอาล่ะ ตอนนี้เราก็มาอยู่กันหน้าเกม หน้าเกมก็ ก็เท่อยู่นะ เป็นแบบผู้ชายผู้หญิง ต่อยมวยกันในเขาเรียกว่ามวยอะไร มวยกงเหรอมั้ง ถ้าจำไม่ผิดน่าจะมวยกงแหละ อ๋อ หน้าตา หน้าก่อนเข้าเกมก็เป็นงี้นะ ก็เท่ เท่ดี ซึ่งพวกนี้น่าจะมาขายด้วยแหละ จี เอ็ม น่าจะมาสปอยกันแหละ แล้วก็น่าจะมาขาย โอเค กดเข้าเกมไป เอาละ เข้าหน้าเกมกิจกรรมอะไร อ๋อ กิจกรรมชุดใหม่ อันนี้หัวปาเต๋ อ่า ตอนนี้เราก็อยู่กันในหน้าล็อบบี้นะครับผม หน้าล็อบบี้ก็จะเป็นประมาณนี้เลย คือเป็นเวทีมวยนั่นเองนะครับผม แม่โคตรเท่ แหม ถ้าแบบ ถ้าแบบ เรามีชุดต่อยมวยแล้วแบบ เออ มันดูแบบ feel เข้าจังเลย เอาละ หน้าล็อบบี้เป็นงี้ ขั้นแรกเราก็จะไปดู โปรไฟล์แล้วกัน อืม โปรไฟล์ก็เหมือนเดิมนะ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ต่อไปเราก็จะไปดูกันที่ร้านค้าดีกว่า โอ้ ช้า อะไรเนี่ย นิวกลย่อใหม่ เอ้า กลย่อใหม่มาเหรอ เฮ้ย เป็นหน้ากากเท่อะกลย่อใหม่ เดี๋ยวเราค่อยไปดูกัน ตอนนี้เราก็มาดูของ ของก็ไม่มีอะไรอัปเดตนะ ในร้านค้า ต่อไปไปที่ตู้ลัคกี้กันดีกว่า อ๋อ ชุดนี้ผมสุ่มไปละ สุ่มไปตอนไหนวะ ไม่ใช่ผมสุ่มดิ มีคนสุ่มให้ผมมั้ง ก็หน้าตาวันนี้เหมือนเดิม เอ้า ชุดใหม่มา มิสเตอร์ มิสเตอร์นัทแคคเกอร์เหรอ เฮ้ยชุดเท่อยู่นะ หน้ามันดูดี New Diamond Royal มิสเตอร์ Nutcracker กระบอกไม้แห่งจิตวิญญาณ ตอนนี้ตั๋วเรามีอยู่สี่ใบนะครับผม ลองสุ่มไป ใบแรก เฮ้ย กล่องหน้าตาเปลี่ยนใหม่ วิธีเก็บกล่องเวลาเราดอกวิธีเปิดกล่องหน้าตาเป็นแบบใหม่นะครับผม คือแบบจะมีกล่องแบบนี้เลย ไม่รู้สิ ดูยังไง เอ้า อ๋อ ของมันจะได้ตามสีครับผม มันจะเป็นสีตามหลอดเนาะ น่าจะสีตามหลอดแหละ ถ้าของดีๆน่าจะสีทองอ่ะ อันนี้สีม่วงเลย ต่อมาสีม่วงเหมือนเดิม ตารางสังหาร แล้วบัตรใบสุดท้าย ปั๊บ สีทองละ โอ้ เกือบละ เรายังได้อีกใบใบ แต่ผมชอบนะเปิดกล่องแบบใหม่สวย สวยจริง อันนี้ยอมรับเลยว่าสวย ต่อไปไปดูที่ปืน ปืนก็เหมือนเดิม ปืนที่ผมอยากได้เฉยๆหรอก อ่า อีโวก็เหมือนเดิม อะไรอ่ะ เดี๋ยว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  ดูรูปดิ มันเป็นรูปซ้อนกันอ่ะ เห็นไหม อันนี้เป็นโปรยออันเก่า อันนี้อันใหม่ ว้าว ต่อไปก็มาดูที่ตัวละครนะครับผม
My bullet is worse than my bite.
โอ้ตัวละครจัดการแบบใหม่ อ๋อ คือตัวละครอยู่ฝั่งซ้ายและอยู่ฝั่งขวา อ๋อ เวลาจะสับเปลี่ยนแล้วก็อันนี้มา
Don't trust miracles.
โน่
Alpha Wolf, baby!
ต่อไปก็ไปดูที่ชุด อ่า เหมือนชุดแบบจะจัดใหม่นะครับผม คือจะเรียงจากชุดที่มาใหม่ ใหม่ไปเก่ามั้ง น่าจะเรียงจากชุดใหม่ไปเก่าแล้วแหละ มั้ง น่าจะนะ ชุดน่าจะไม่มีอะไรต่อไปไปดูที่สัตว์เลี้ยง อ่า สัตว์เลี้ยงก็เรียงจากใหม่ไปเก่าเหมือนกัน มังกรนี่กำลังมา ลิงก็ กำลังมา ใช่ สัตว์เลี้ยงจะเรียงไปใหม่ ใหม่จะอยู่ข้างบนสุด ส่วนไอของเก่าๆจะอยู่ข้างล่าง เช่นแพนด้า แพนด้านี่ตัวแรกเลยจำได้ ใช่เหรอ แมวตัวแรกไม่ใช่เหรอ สัตว์เลี้ยง ไม่รู้ช่างมัน ไปต่อ คอลเลกชัน คอลเลกชันก็เหมือนเดิมไม่มีอะไร ไปที่ปืน ปืนก็เหมือนเดิม ปืนก็เหมือนเดิมไม่มีอะไรมาก
I'm the leader of the pack.
เราไปดูที่กิจกรรมกันหน่อย กิจกรรมก็ไม่มีอะไรใหม่ เอาล่ะ หลังจากนี้เราก็จะเข้าไปดูในส่วนของไอ้นี่โหมดกันดีกว่า อืม โหมดที่เพิ่มเข้ามาคือจะเป็นโหมด สี่สี่แรง ไอ้เกาะสวรรค์ใหม่ แล้วก็เกาะสวรรค์ดินแดนใหม่นะครับผม แล้วก็อันนี้ก็เหมือนเดิมคารายีรี ส่วนแรงก็เหมือนเดิม Season New Season Coming on อ้าว วันนี้รีแรงเหรอ ใช่ วันนี้รีแรงวันที่สิบห้า ผมอยู่แดงสิบหกดาว ค่อยมาดูกันว่า มันจะไปอยู่แรงอะไรเวลารีเสร็จนะครับผม ต่อไปแล้วก็จะไปดูกันในโซนฟรีสไตล์ต่อเลย เอาละครับผมตอนนี้เราก็มาอยู่กันในหน้าล็อบบี้ก่อนเข้าโซนเรียบร้อยแล้วนะครับผม อะไรเนี่ย สนามยิงเขาก็มันยังเหมือนเดิมนะ แต่อันนี้คืออะไรเนี่ย Tactic Rank อ่ะเหรอ คืออะไรอ่ะ Tactic Rank คืออะไรอ่ะ ทุกคนบอกผมทีถ้าใครรู้อ่ะ คอมเมนต์มาหน่อยว่า Tactic Rank นี่คืออะไร ต่อไปแล้วก็ไปดูในส่วนของปืน มีปืนใหม่อัปเดตเข้ามาด้วยให้ชื่อว่าปืนอะไรปืนคอส คอสเหรอ ปืนนี้คือความสามารถยังไง เป็นปืนเหมือนบาเลตเลย กระสุนเท่าไหร่แปดสิบนัด damage เท่าไหร่อ๋อ สามสิบห้าก็แรงอยู่นะ เอ้า ทำไมเวลานั่งมันมีเอฟเฟกต์อ่ะ ทุกคนดูที่ปืนผมดิ เวลานั่งมันมีเอฟเฟกต์อ่ะ อ๋อ เวลาเรายืนยิงมันจะกระสุนจะออกเม็ดเดียว แต่ถ้าเรานั่ง กระสุนออกสองเม็ด แต่ถามว่า damage ล่ะ สามสิบห้า สี่สิบ นั่ง damage แรงกว่าห้า ประมาณนั้นแหละ เราก็จะไปดูกันในห้องพูดคุยกันต่อเลยนะ เอ้า เขาพูดคุยมีไอ้นี้ด้วย มีสนามมวย เขาพูดคุยมีสนามมวยด้วย ส่วนชิงช้าก็ยังอยู่เหมือนเดิม เฮ้ยเท่ เฮ้ยสนามมวยเท่ มีสนามมวยไว้ให้เล่นต่อสู้กันด้วย ดี ไก่กันเฉย ไปละไม่สนละ ต่อไปก็ เราจะมาดูของซื้อขายกันดีกว่า อืม ของซื้อขายก็เหมือนเดิมยังไม่มีอะไรอัปเดตออกมา ปั๊บ เดี๋ยวอะไรเนี่ย เราเดินมาที่เก้าอี้มันบอกให้ซิทด้วย ซิทแปลว่านั่ง เรานั่งได้เหรอ ยีเรานั่งได้ แล้วตรงนู้นนั่งได้ป่ะนี่ นั่งได้เหมือนกัน แล้วมันก็จะมีโต๊ะยาวๆอีกโต๊ะหนึ่งอ่ะ น่าอยู่ฝั่งนู้นแหละโต๊ะยาว อีเอฟจอดี้ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวนี้มันแอดเพื่อนอย่างนี้ได้เหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวนี้มัน มันแอดเพื่อนอย่างนี้ได้เหรอ ใช่ แอดได้แล้ว เยส เสร็จการโม่ เดี๋ยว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  เดี๋ยว อะไรชักโครกให้คนนั่งเหรอ เฮ้ย ชักโครกนั่งได้ไหมอ่ะ ผมอยากนั่งชักโครกอ่ะ ชักโครกนั่งได้ อีท โอ้ยสัตว์ถ้าตรงนี้มันเป็นร้านขายของจริงแล้วมีชักโครกให้นั่งนี่กูว่าแบบ หัวกูโตอีกแล้ว ผมว่าแบบโคตรเท่ แต่ถ้าเป็นชีวิตจริงไม่น่าแต่ไอ้ที่เอาชักโครกไปนั่ง <laughs> หยอกหยอกหยอก ตอนนี้คือผมวิ่งหาเก้าอี้ยาวไปแต่ผมหาไม่เจอ ไป ไหนๆก็ไม่เจอแล้วก็จะไปดูข้างในโรงหนังกันต่อดีกว่า ว่าโรงหนังมันจะเปลี่ยนไปหรือยัง ไป เอาละครับผมตอนนี้เราก็อยู่กันในโรงหนัง โรงหนังก็ เหมือนเดิมนะ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง แต่แค่ว่า ทีวีเมื่อไหร่ จี เอ็ม มึงจะเอาอะไรมาให้กูดูสักที อาจีเมื่อไหร่จะเอาอะไรมาให้ดู เอ้า เวลาโพโนลินสีลี เสียงจะเป็นอย่างนี้หรอ ก็ ถือว่า มันก็ยังเหมือนเดิม ตอนนี้เราก็จะออกกันไปยิงดีกว่า เราอยากรู้ว่าที่จุดที่เรายิงเป็นยังไง พอปืนใหม่ไปเล่นแม่งเลย จุดยิงก็เหมือนเดิมนะ ไม่เปลี่ยน โอ้แรง ทำไมไม่เข้าแค่ทีละสองเม็ดแต่ผมเห็นกระสุนมันออกมันออกหลายเม็ด ถามว่าปืนใหม่นี่แรงไหมก็แรงอยู่ เนี่ย ยิงกับลูกซองไอ้เหี้ย แต่ผมชอบ damage ตอนยืนมากกว่า รู้สึกว่ายืน damage มันแรงกว่า แต่นั่งรู้สึกว่าสูงมันแปลกๆไม่รู้ เนี่ย เวลายืนกระสุนตรงกว่า อ่ะโดนยิงหัว แล้วส่วนตัวผมชอบตอนนั่งมากกว่า นั่งยิงหรือนั่งกว่าเอาโดยส่วนตัวผมชอบตอนยืนยิงมากกว่า รู้สึกกระสุนมันตรงดีและกระสุนไม่แตก โดนหัวง่ายเข้าหัวแรง น่าจะประมาณนั้นแหละ อ่ะ มีหน้าเอนดูด้วยเว้ย แอนดู อันนี้น่าจะเป็นแอนดูร่างสองมั้ง เอาละครับผม สำหรับการอัปเดตใหม่ของเกมไฟในนี้ก็น่าจะประมาณนี้แหละ น่าจะไม่มีอะไรมากนะ สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมฝากกดติดตามกดแชร์ให้ผมด้วยนะครับผม วันนี้ ลาก่อนนะ ไปละ บ๊ายบา
I'm the leader of the pack.
ย